เจ๊เอาควายลูกยังไม่เปิดเลย
ไม่มาแล้ว ไม่มาเลย อันนั้นไม่มาเลย
โอ้คลื่นมันก็
ประเด็นกันเหรอ มันยังใหญ่ แม่งร้องเร็ว ที่เราไม่ไหวโดดโดด
รถกระบะก็ต้องตีนอีกอ่ะ
เอ้ยเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
พี่อเพื่อนนั่งมา
แน่แน่
ไอ้ เร็ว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 มาแล้วมาแล้ว
มาหาไม้น่ะ
อ๋อจะกินหมาเหรอ
กูมาตัง
ยังยังถ่ายไม่จบ
เดี๋ยวก่อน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 จืด
คนละเรื่อง
เอาใครขับยกเองเว้ย
อะไรอ่ะระแวงตอน
ดีกว่าบาน เยอะ
แม่งโดดมา
มึงขับเรืออะไรเนี่ยขับเรือเรือเธอหรือเรืออะไร
เริ่มแล้วมาดูแล้วมา
ฮะ
เริ่มครับ
เฮ้ยกี้ขับสองตอนขับกับเธออ่ะ